นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะครับ ในส่วนของสายไฟ 3UZ พอสังเขปนะครับ ว่า ติดเครื่องยังไงทำยังไงต่อยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ 3UZ เนี่ยจะมีปลั๊ก ECU หมด 5 ปลั๊กนะครับ 1 2 3 4 5 5 ปลั๊กนะครับ แต่ว่า 3 ปลั๊กเนี้ยโดนต่ออยู่แล้วนะครับ 3 ปลั๊กนี้ก็จะเป็นปลั๊กเกี่ยวกับคอจุดระเบิดเซนเซอร์ NE NC ทั้งหมดนะครับคอมแอร์เกียร์ชุด control ทั้งหมดจะอยู่นี้หมดนะครับ เวลาเราทำไฟเราทำแค่ 2 ปลั๊กนี้นะครับ แล้วก็ 2 ปลั๊กเนี้ยเดี๋ยวจะอธิบายหน้าคอมพิวเตอร์อีกทีนะครับว่า 2 ปลั๊กเนี้ย มีปลั๊กอะไรบ้างนะครับ แล้ว ต่อไปที่ไหน แล้วถ้าไม่ต่อจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามดูนะครับ
มาต่อนะครับ ในส่วนของ 2 ปลั๊กที่เหลือนะครับ 2 ปลั๊กที่เหลือนะครับ เดี๋ยวย่อนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆแล้ว 2 ปลั๊กที่เหลือเนี่ยจะเป็นปลั๊กที่รับสัญญาณจากด้านนอกมา แล้วก็ส่งสัญญาณออกไปจากด้านนอกนะครับ เบื้องต้นจะมีปลั๊ก A กับปลั๊ก B นะครับ ผมอธิบายเร็วๆเลยนะกันปลั๊ก A นะฮะ ก็จะมีขั้วตรวจสอบนะฮะ ตัวหนึ่งก็คือขั้วเช็คไฟแหละครับ แล้วก็ DLC มีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ก็พ่วงของปลั๊ก B ด้วยนะครับ ก็คือต่อไปเช็คที่ ODB2 นะครับ แล้วก็สัญญาณ stop สัญญาณไฟเบรกนะครับ ไม่ต่อเนี่ยก็จะมีผลนะครับ มันไม่ทราบสภาวะเบรกนะครับ ก็จะทำให้เวลาเราถอนคันเร่งแล้วเนี่ยรอบมันจะค้างนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์ตัวหลังนะครับ มีทั้งหมด 4 เส้นนะครับ 4 เส้นเนี้ย ไม่ต่อเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ของมลพิษนะครับ ไม่ใช่ O2 sensor control เครื่องยนต์ แต่เป็นเซ็นเซอร์ให้ปรับ ในส่วนของมลพิษนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีผลกับการ ไม่มีต้องเรียกว่ามีผลกับเครื่องยนต์น้อยมากนะครับ ไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่น้อยมาก แต่ถ้าไม่ต่อไฟขึ้น engine ขึ้นแน่นอน แล้วก็ฟ้อง O2 code ตัวหลังนะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีไว้ก็ดี แต่บางคนเนี่ยไม่ได้ติดตั้ง cat นะฮะก็คือ catalytic เนี่ยนะฮะก็จะทำให้ ต่อก็ยังขึ้นอยู่ เพราะว่า เซนเซอร์ตัวนี้หน้าที่ของมันคือมันเซนเซอร์ว่าหลังที่จากไอเสียผ่าน catalytic มาแล้วเนี่ยยังมีสารพิษอยู่เยอะไหมนะฮะถ้าเกินค่ามันก็จะฟ้อง มันก็จะฟ้องแล้วก็ไปบอกให้ ECU นะปรับลดการฉีดเพื่อให้มลพิษเนี่ยมันน้อยลงนะครับ แต่ถ้าบางคนไม่ได้ติด cat มันอาจจะโชว์ก็ได้นะครับ หรือไม่โชว์ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนของ ECU ABS ก็มีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าวางเครื่องในต่าง body เนี่ย5เส้นนี้ไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อเลย ต้องเรียกว่าไม่ได้ต่อเลย ก็ตัดออกได้เลย ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวบอกตำแหน่งเกียร์ อันนี้มีผลเยอะหลายๆคนพลาดเยอะนะครับ เวลาคุณเข้าเกียร์เนี่ยฮะไฟมันจะวิ่งจาก safe เกียร์แล้วก็วิ่งที่ด้ามเกียร์นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ากล่อง ฉะนั้น ถ้า ECU ไม่รู้ตำแหน่งของเกียร์ว่าเกียร์อยู่ตรงไหนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเวลาคุณขับรถไปเนี่ย เราจะชะลออยู่เนี่ยเกียร์มันจะกระตุกนะครับ กระตุกแรงเลยปึ้งปึ้งเนี่ยอันเนี้ยไฟบอกตำแหน่งเกียร์ไม่ได้ต่อนะครับ เนี่ยก็ลองไปดูตรงนี้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสัญญาณวัดรอบนะครับ สัญญาณวัดรอบตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นหน้าปัดอยู่แล้วนะครับ หมดละ อันนี้ก็ multiplex ของกล่อง 3U โดยทั่วไปก็จะมี 2 เส้น MPX 1 กับ MPX 2 นะครับ ก็เป็นตัวส่งสัญญาณ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราวางต่าง body เนี่ย เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สัญญาณ multiplex ตรงนี้นะครับ แต่ผมใช้คนอื่นไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมว่าตรงนะครับ พระเอกเรามาละ IMO 2 เส้นนะครับ ถ้าไม่มี ติดเครื่องได้แล้วดับ อาการติดเครื่องหมุนปึ้งแล้วดับเนี่ย ไปดูสัญญาณ IMO ก่อนเลย IMO น่าจะมีปัญหานะครับ <coughs> ขอโทษทีครับ สองเส้นนี้ก็ในส่วน IMO แล้วก็ ขาคันเร่งนะครับ เนี่ยมีทั้งหมด 6 ปลั๊กนะครับ ที่ผมไฮไลท์ให้ดูนะครับ ขาคันเร่งก็ดึงสัญญาณจาก คันเร่งนะครับ ลากมา 6 เส้นเข้า ECU โดยตรงเลยนะครับ จบนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ พอต่อให้ตรงเนี่ยปุ๊บ เวลาคุณ on switch แล้วก็ลองเหยียบดูเนี่ย ลิ้นเร่งมันจะเปิดปิดเปิดปิดเลยฮะ ถ้า ไม่เปิดไม่ปิดแสดงก็ต่อผิดแล้วครับนะฮะ ก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นละกัน อีกเคสหนึ่งที่เคยเจอคือ พอเดินคันเร่งไปสุดแล้วปากลิ้นเร่งปิดนะฮะ ผมจะบอกให้ละกันหลายๆคนเป็นนะครับ คือเขาตั้งตำแหน่งขาคันเร่งไม่ได้นะครับ พอขาคันเร่งเนี่ยตั้งไม่ได้เสร็จกดไป 100%เนี่ยแต่เซ็นเซอร์มันไปเจอ 150%เลยมันเลยสั่งปิดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไปดูเรื่องการวางตำแหน่งของขาคันเร่งด้วยนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Cruise Control Cruise Control ไม่พูดถึงดีกว่า ผมว่าหลายๆคนทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าองค์ประกอบของ Cruise Control มีค่อนข้างเยอะ เส้นนี้ปกติถ้าไม่ได้ใช้ Cruise ก็ไม่ได้ต่อนะครับ มาดูปลั๊ก B บ้างครับ ปลั๊ก B ส่วนใหญ่จะเป็นปลั๊กของไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะมีเรื่องของกาวของกล่องนะครับ ไฟแช่นะฮะเนี่ยไฟแบตนะครับ เนี่ยไฟเปิดไฟ V บวก ไฟแช่เนี่ยอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ บอกสภาวะเบรก ก็คล้ายๆกับตัวนี้ครับนะฮะเหมือนกันนะครับบอกสภาวะเบรกเหมือนกัน แต่จะเป็นบอกส่งไปที่กล่องมัลติเพล็กก็แนะนำให้ต่อสวิตช์ไฟเบรกของ 3UZ เนี่ยจะเป็นสวิตช์2ขั้วนะครับ ไม่เหมือนทั่วไปทั่วไปจะมีสวิตช์แค่ขั้วเดียว หรือมีแค่ 2 ปลั๊กแต่ถ้าวิตช์ของ 3U เนี่ยจะเป็นสวิตช์4ปลั๊กมี 2 ขั้วนะครับ จะตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็หาของมันมาใช้ก็ดี ถ้าไม่ได้สามารถแปลงได้ครับนะครับ RXC นี่คือสัญญาณสั่งงานพัดลม 3UZ เนี่ยจะมีโมดูล <coughs> ขอโทษครับ จะมีโมดูลในส่วนของการสั่งงานพัดลมแยกต่างหากอีกหนึ่งเส้นนะครับ ส่งสัญญาณผ่าน ECU นะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย โมดูลจะต่อค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้แล้วก็จะสร้างชุด relay control พัดลมขึ้นมาใหม่นะครับ สัญญาณสตาร์ทนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ ปั๊มติ๊กนะครับ มี slow pump high pump แล้วก็หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ACMG ส่วนใหญ่ก็จะไม่ต่อ แนะนำให้ต่อนะครับ แล้วก็สัญญาณในส่วนของ เซนเซอร์ หน้าเครื่องนะครับ เซนเซอร์ภายนอกนะครับ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะฮะ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับ เมื่อเราต่อแค่นี้ครบเสร็จแล้วนะฮะ เครื่องทำงานแล้วครับนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ใช่อะไรที่ยุ่งยากนะครับ เราเป็นช่างที่เอาจิ๊กซอว์ทั้งแผ่นที่มันโดนแกะออกมาแล้วเนี่ยมาประกอบให้มันครบ ถ้าเรามองภาพมันออกเนี่ยมันก็จะต่อได้นะ เราไม่ได้สร้างอะไรใหม่นะครับ คนทำงานเครื่องยนต์หรือทำไฟเนี่ยไม่ได้สร้างใหม่นะครับ แค่ ประกอบให้มันเป็นไปตามโรงงานนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มาดูว่าความสมบูรณ์ของการทำงานมันแค่ไหนก็จบแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูติดเครื่องอีกทีแล้วกันครับ
เดี๋ยวจะติดเครื่อง 3UZ ให้ฟังนะครับ หลังจากที่อธิบายว่าสายไฟแต่ละเส้น ต่อยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เราต่อแค่ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ขาคันเร่งนะครับ ติดเครื่องครับ เบิ้ลเบาๆหน่อย เบาๆนะ ระดับเครื่อง ครับ อันนี้ก็สาธิตติดเครื่องให้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใครสงสัยว่าติดเครื่องยังไงต่อสายไฟยังไงนะฮะไปดูคลิปที่ผ่านมาที่อยู่ด้านหน้านะฮะจะอธิบายไว้ว่าสายไฟเส้นไหนต่อยังไงนะครับงั้นวันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ